ในที่สุด ผ่านมา3 วันแล้วทีนะที่หลังจากวันนั้น เฮ้ยว่าไงพวก วันนี้ไปกินเหล้าทำไมพวกเย่เย่เย่ ไม่กินอ่ะเดี๋ยวโดนเมียเหรอเดี๋ยวโดนเมียกระทืบอีกว่าไงนะเมียนายจะมาแล้วเหรอ ขอโทษทีนะพวกช่วงนี้โควิดโรคระบาดมันเยอะนะพวก ตกใจแหละ เมียกลับมาจากดูไบ คิดว่าเมนมาตั้งปีโอ้โหด่าไล่ทั้งวัน แล้วก็มีเด็กตอนตัวด้วย ฝ่าทำมาได้ถือว่าดีมาก สบายจริงๆ ดีเชื่อไม่มีอ่ะ เอาล่ะทุกคนต้องจบสับซีรีส์ผมรักพ่อตอนจบได้ EP 3แล้วพอ ว่าวันนี้เหนื่อยมาก3 EP ติดต่อกันถึงแม้ทุกคนจะไม่รู้พร้อมกันแต่ ผมทำคลิปพร้อมกัน บาย